ไอเดีย ทูเดย์ เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย เก้าสิบ ปีเฮเฟเล่เยอรมนี ลุ้นรับ Mercedes-Benz New E-Class พร้อมของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย
Come my lady, come, come my lady, you're my butterfly, sugar, baby. Come my lady, come, come my lady, you're my butterfly, sugar, baby.
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับวิกกี้และรายการ Ideas Today by Hafele ค่ะ วันนี้วิกกี้พาคุณผู้ชมพามาที่สนามฟุตบอลซูเปอร์คิกนะคะ เพื่อมาพบกับงาน Hafele Thailand Cup ครั้งที่ สาม เป็นรอบ Final Match แล้วค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างก็ตามวิกกี้มาเลยค่ะ
Prepara que agora é a hora.
มาถึงรอบสุดท้ายกันแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับกิจกรรม Hafele Thailand Cup ครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งหลังจากที่ทางรายการได้นำภาพบรรยากาศพิธีเปิดงานและการแข่งขันนัดเปิดสนามมาฝากกันไปแล้ว วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่เดิมนะครับกับสนามฟุตบอลหญ้าเทียมซุปเปอร์คิกซอยลาดพร้าว แปดสิบ พร้อมกับภาพบรรยากาศการแข่งขันรอบรองชนะเลิศและคู่เด็ด นัดชิงชนะเลิศระหว่างทีม เอส เค ซี บางซื่อและทีมแชมป์เก่า พี บี เอ็ม บรรยากาศจะสนุกสนานแค่ไหนไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
Até você vai ficar babando para o baile.
คุณผู้ชมคะตอนนี้วิกกี้อยู่กับคุณปณิติซึ่งเป็น organizer ในการจัดงานของเราในครั้งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณปณิต
สวัสดีคิรับ คุณวิกกี้ครับ
ค่ะ คุณปณิติคะไม่ทราบว่าภาพรวมของงานตั้งแต่แมตช์แรกถึงแมตช์สุดท้ายเป็นไงบ้างคะ
ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากลูกค้านะครับ เราเชิญลูกค้าทั้งหมดมาร่วมแข่งขันทั้งหมด สี่สิบห้า ทีมด้วยกันนะครับ และที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้ก็คือรอบชิงชนะเลิศนะครับ โดยรอบชิงชนะเลิศนี้เป็นการแข่งขันระหว่างทีม พี บี เอ็ม ซึ่งเป็นแชมป์เก่าในปีที่แล้ว พบกับทีม
ค่ะ
เอส เค ซี บางซื่อนะครับ ซึ่งเป็นร้านค้าของเราในบางโพนะครับ ภาพรวมในกิจกรรมก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างยิ่งจากลูกค้า และก็ปีหน้า ถ้าเราไม่มีอะไรติดขัด เราก็จะมีการกิจกรรม Hafele Thailand Cup สองพันสิบสี่ เช่นเดียวกันครับคุณวิกกี้
เหรอคะ ค่ะ
นอกจากกิจกรรมอันนี้เนี่ยที่เราได้มีความเชื่อมสัมพันธ์อันดีกับลูกค้าแล้ว เรายังคืนกำไรสู่สังคมโดยการที่ร่วมบริจาคเงินบางส่วนเข้ากับกองทุนยา พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการคืนกำไรให้สู่สังคมครับ คุณวิกกี้ครับ
อืมค่ะนอกจากการแข่งกีฬาก็ได้สุขภาพที่แข็งแรงก็ได้ความดีสำหรับ
ครับ
สังคมด้วยใช่ไหมคะคุณปณิติค่ะก็ขอบคุณคุณปณิติสำหรับ
ครับคุณวิกกี้ ยินดีครับ
งานของวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณวิกกี้ครับ
Working hard. Yeah, right. Picture that with a Kodak. Or better yet, go to Times Square, take a picture of me with a Kodak.
แหมแค่ได้ชมบรรยากาศการแข่งขันและกองเชียร์ของทั้งสองทีมแล้ว ต้องขอบอกว่ามันสุดๆ ใช่ไหมล่ะครับ และหลังจากสิ้นเสียงนกหวีดในนาทีสุดท้ายของการแข่งขัน เราก็ได้ผู้ชนะเลิศในปีนี้นั่นคือทีม เอส เค ซี บางซื่อนั่นเองครับ
ก็รู้สึกประทับใจทั้งการจัดงาน แล้วก็ลูกทีมทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะการกีฬาหรือการทำงาน มันก็ขึ้นอยู่กับการความสามัคคีการวางแผนนะครับ ถึงจะประสบผลสำเร็จอยากให้มีกิจกรรมอย่างนี้อีกต่อๆไปครับ
นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับ ซึ่งเป็นผลสำเร็จจากความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างต่อเนื่องของบริษัทเฮเฟเล่ประเทศไทย ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพันธมิตรทางธุรกิจและสื่อมวลชน และยังเป็นการร่วมกันมอบสิ่งดีๆคืนกลับสู่สังคมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมกีฬาเป็นยาวิเศษ นอกจากได้สุขภาพที่แข็งแรงแล้ว ยังได้สร้างความสามัคคีในหมู่คณะอีกด้วยล่ะครับ
สิ้นสุดแล้วนะคะสำหรับ Hafele Thailand Cup ครั้งที่สามนะคะคุณผู้ชม ปีหน้าจะเป็น Hafele Thailand Cup ครั้งที่สี่ค่ะวิกกี้สัญญาว่าจะเอาภาพบรรยากาศสนุกๆมาฝากอีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้รายการของ Ideas Today by Hafele หมดลงแล้วนะคะพบกันครั้งหน้าทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ในเวลาหกโมงห้าสิบห้าถึงหนึ่งทุ่มค่ะสำหรับวันนี้วิกกี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ